ใช่
สวัสดีค่ะ
แต่มัน
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by ครูแหม่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ผมถ้าผมให้ปล่อยผมจะได้โอเคแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะครูแหม่มจะมีโอกาสได้มาเยี่ยมที่
ตัวนี้น่าจะพอดีเป๊ะ
เอ่อ เอส ดับเบิลยู เก้า นะคะพี่สวัยนะคะอำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ทาง
มีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่เขาอีกทีหนึ่งเดินแล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีการปิดดีลแม่วัวไปสามตัวในฟาร์มของ
ตรงท้ายรถเก่าเลย
เอส ดับเบิลยูเก้า นะคะให้กับวาย
รถเก่าตรง
แซดสันติฟาร์มไปนะคะคุณหมอพีขอซื้อไปในราคา
ตรงเหมือนของวัวของ
สามตัว หนึ่งล้านบาทค่ะท่านผู้ชมคะเราก็เลยแวะเข้ามาชมดูซิสามตัว หนึ่งล้านบาทที่หมอพี
ของจริงตัวคล้ายๆวัวเก่า
ซื้อไปเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะคะมีตัวไหนบ้างนะคะซึ่งซึ่งฟาร์มของพี่สวัยเนี่ยจะมีพันธุ์ชาโลเล่นะคะพันธุ์ชาโลเล่แล้วก็มีในพันธุ์ของพันธุกรรมของบราหมันพันธุ์แท้นะคะอยู่หลายๆแม่เหมือนกันเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่สวัยกันว่า ในวัวของพี่สวัยนะในฟาร์มของพี่สวัยเนี่ย เอส ดับเบิลยู เก้า เนี่ยมีวัวตัวไหนที่ ส่งต่อให้หมอพีมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ พี่สวัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ้าวได้ยินข่าวว่าอ่าได้ยินข่าวแว่วๆมาเมื่อเช้านี่เองเปิดเฟซมาดังปึ้งปังเป็นที่ฮือฮาของวงการวัวซึ่งสวนกระแสกับโควิดเนาะ
สวัสดีครับผมครับ ครับ
สิบเก้า
ครับ
มากๆเลยว่าโอ้โห สิบเก้า เอ้ยโควิด สิบเก้า มาแต่ผู้สมัยขายวัวได้นี่วันนี้กี่ตัวนะคะพี่
ครับ สามตัวครับ
สามตัวมีตัวไหนบ้างคะมีตัวไหนบ้าง
ครับผม มี อ่าตัวนี้ครับ เอสจี หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
ตัวนี้ อ๋อตัวไหนนะคะเอสจี
ครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
อ๋อเป็นเป็นวัวของหมอเก่งเหรอคะ
ครับ
ต้นเดิมของแบรนด์หมอเก่งเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วนะตัวนี้
แล้วก็ตัว
สถานะล่ะคะสถานะตัวนี้
นี้ครับ สถานะท้องสองประมาณสองเดือนครับ
ท้อง ท้องสองเดือนแล้วผสมอะไรไหมคะพี่
เอ็กซเรย์โคนครับ
เอ็กซเรย์โคนนะคะซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เขามีลูกไปกี่ตัวแล้วคะพี่ตัวนี้
ครับ สองตัวครับ
สองตัวมีมีลูกของใครบ้างที่ผสมไปกับีแม่นี้
ครับ ม จูดครับ
มีลูกจูดใช่ไหมคะ
แล้วก็เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์โคนที่กำลังผสมเหมือนกันในท้องเขาอยู่ตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อซึ่งผลงานเขาก็มีมาแล้วให้ชมในแม่นี้
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วรู้สึกพอใจเหรอคะถึงได้ใส่เอ็กซเรย์โคนไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ ก็พอใจอยู่ครับครับ
พอใจก็เลยเอาเอาใส่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะพอดีมีน้ำเชื้อเนาะ
ใช่ครับครับ ครับ
ใส่ลงไปนะคะจากแม่วัวตัวนี้นะคะซึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งมีลูกให้สองตัวแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
เป็นวัวแม่สาวแล้วก็ให้ลูกมาสองตัว
ครับ
ตอนนี้สถานะท้องสองเดือน
ท้อง ครับ
กับ
เอ็กซเรย์โคน
เอ็กซเรย์โคนนะคะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสามตัวที่
ครับ
พี่สมัยขายไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ขายไปให้กับคุณหมอพีซึ่งเป็นที่ฮือฮากันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกค่ะว่าตัวไหนบ้างที่ที่อีกในสามตัวนั้น
ครับ ครับ แล้วก็เนี่ยครับ
อ่า เอส ดับเบิลยู เก้า ศูนย์อะไรครับพี่
ศูนย์ศูนย์สามครับ
ศูนย์ศูนย์สาม นะคะตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมตัวนี้เป็นพันธุกรรมของของพ่อไหนคะ
ครับ จูดครับ
อืมอ่ะลองไปไล่มาท่านหนึ่งสิ ทำไมฉันจะได้ฝั่งนู้น
มันจะขึ้น
นี่มาแล้วค่ะ
มันจะอึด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 
เพราะเขาเขาเป็นสัตว์มาแล้วเนาะพี่สวัยเนาะเ
ครับ
กำลังจะเป็นสัตว์วันนี้
มื่อกี้
ทั้งสองนั่นแหละครับ
อ๋อเป็นสัตว์ทั้งสองเลย
กำลังจะเป็นสัตว์มันจะปีนนะ
ก็คืออ๋อนี่นี่ก็เป็นตัวตัวนี้เป็นลูกพ่อของพ่อจูด
ครับ
ที่เกิดจากแม่ตัวนี้
แม่ตัวนี้ครับ
เอ จี หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ่าเกิดจาก
ครับ
เอส จี หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็เป็นตัวนี้คือพันธุกรรมของจูด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อกี่เดือนแล้วคะตัวนี้
ครับ ตัวนี้น่าจะประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนเป็นเพศเมียนะคะ
ประมาณเนี้ยครับครับ ครับ
นี่ค่ะลูกของจูดนะคะของพี่สวัยบึกมากนะคะลำตัวสวย สวยมากค่ะแล้วก็เป็นอีกตัวนี้ใช่ไหมคะพี่
ตัวนี้ก็เป็นแคปชั่นครับ กัปตันเล็กๆครับ
อ๋อลูกคัปชั่นกับตาเล็กเลสเนาะ
เป็นลูกของ ที อาร์ หนึ่งสี่สอง ครับ
อ่าตัวไหนคะแม่เขา
ครับ นอนอยู่ครับ
อ๋อนะคะ
ครับ
นี่นะคะคือคือแม่เขานะคะนี่นี่ก็เป็นสามตัวหนึ่งล้านบาทที่พี่สวัยขายไปนะคะ
ครับอันนี้ก็ เป็น ใหม่ๆเลยยังแดงๆอยู่
นี่นะคะข้างหลังนะคะบอกบอกว่านี่กำลังเป็นสัตว์เลยนะคะเป็นสัตว์กี่รอบแล้วพี่ตัวเนี้ย
ครับ ตัวนี้เป็นแล้วรอบเหนือนี่น่าจะเป็นครั้งที่สอง
แต่เราไม่ผสมเนาะ
ยังครับ เพราะว่ามันยังผมเห็นมันยังเล็กอยู่
ก็
มันยังยังไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
อืมอายุเท่าไหร่คะตัวนี้
อันนี้น่าจะประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเดือนนะครับประมาณเนี้ย
สิบเจ็ดเดือนสิบเจ็ดสิบแปดเดือนโอ้แต่ตัวนี้เป็นพี่หรือสิคะตัวนี้
สิบเจ็ดเดือนครับ ใช่ครับอันนี้เป็นพี่
ตัวนี้เป็นพี่อายุมากกว่าเนาะแต่ตัวนี้ก็สิบเจ็ดเดือนนะคะเป็นหนึ่งในสามตัวที่ขายไปให้คุณหมอพีนะคะตอนนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
สามตัวในราคาเท่าไหร่พี่
ในราคาหนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทนะคะ
ครับ
ก็พูดไปซื้อสามเหมือนได้สี่เพราะว่าในท้องของแม่วัวตัวนั้นก็คือ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เอ่อมีท้องแล้วสองเดือนด้วยเป็นเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์โคน
ใช่ครับครับ ครับ ครับ
นะคะตัวนี้ก็คือ
น่าจะออกมาทรงแบบนี้ <laughs> น่าจะ
ค่ะ เอ่อเพราะว่านี่ก็คือหนึ่งในลูกเขานะคะนี่ก็คือผลงานของเอ็กซเรย์โคนที่
ครับ ครับ ครับ
ที่บอกว่าพี่สวัยคือชื่นชมในผลงานของเอ็กซเรย์โคนแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ได้ดีก็เลยผสมไปอีกในครั้งหนึ่งนะคะกับแม่วัวตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งซึ่งให้ลูกแล้วสองตัวก็คือตัวนี้นะคะเนี่ยที่ขายไป
ครับ กับจูด
ลูกจูดนะคะนี่ลูกจูดอันนี้ก็คือลูกของเอ็กซเรย์โคนนะคะแล้วก็ในท้องก็เป็นลูกเอ็กซเรย์โคนก็น่าจะออกมาแบบนี้แล้วเนาะพี่เนาะเพราะว่า
ครับ เอ็กซเรย์โคน ครับ ครับ ครับน่าจะมาแบบนี้แหละครับ
อ่านั่นนะคะชอบสีมานะครับสีมามากๆแต่นี่ค่ะลูกของจูดนี่ก็ใช่ย่อยนะคะหนาลึกมากนะคะตัวนี้
ครับ อันนี้ขนาดรถนะครับ
อัน <laughs> นี้ขนาดลดแล้วนะคะเขายังบึกนะคะตัวนี้นะคะคือแม่แม่ตัวนี้ให้ลูก
รถจน ไม่อัดเลย
ให้ลูกดีมากเลยเนาะพี่เนาะถ่ายทอดพันธุกรรมได้ดีมากอืม
ครับส่งส่งลูกดีมากครับพันธุกรรมดีครับ
อ๋อเป็นสามตัวล้านนะคะท่านผู้ชมคะสาม
สาย ซี วาย อะครับ
อ๋อเป็นของสาย
เอ ที
ซี วาย
พ่อ ซี วาย ซี วาย พ่อคือ ซี วาย ศูนย์หนึ่งห้า
ค่ะ
ครับ
พ่อ ซี วาย ศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
ตัวนี้แล้วแม่เขาเป็นสายอะไรคะ
แม่สายเวอร์นอน ซี วาย ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
อืมพันธุกรรมดีมากแล้วพอส่งลูกมานะคะอย่างท่านผู้ชมคะนี่ค่ะพอพันธุกรรมพ่อแม่ดีนะคะลูกออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้อัดอะไรมากนะพี่เนาะแต่ดูบึก
ครับ อันนี้ลดเลยครับ ไม่ได้อัดเลยครับ
ลด <laughs> นี่นะคะนี่นะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นลูกกับตาเล็กเลสนะคะสีเทาๆนี่ใช่ไหมออกก็เรียกวัวเทาเหรอคะเวลาจดทะเบียน
ลดมากๆเลยตั้งแต่เอากลับมานี่ลดเลย ครับ วัวเทา ผม
อ่า
จดวัวเทา
อ่าจดวัวเทานะคะตัวนี้นะคะแต่นู่นก็เป็นอ่าผลงานของเอ็กซเรย์โคนนะคะซึ่งตอนนี้พี่สมัยใส่ไปในแม่วัวตัวนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วนะคะนี่ขายไปสามตัว สามตัวตัวนั้นไม่ได้ขายแล้วพี่เนาะ ที อาร์
ตัว ที อาร์
ที อาร์ หนึ่งสี่สอง
ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้ผสมนะครับถ้าถ้าถ้าจะผสมติดท้องก็น่าจะเปิดอยู่
อืมจะเปิดอยู่นะคะ
ครับ เผื่อเอาพันธุกรรมใหม่ๆเข้ามาบ้างครับครับ
อ่านะคะนะคะก็ยังมีอยู่เดี๋ยวยังไงให้รอติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าพี่สวัยอาจจะมีการโพสต์ในเฟซของพี่สวัยเองนะคะเอส
ครับ ใช่ครับ
ดับเบิลยู เก้านะคะเข้าไปติดตามได้เผื่อว่าถ้าเกิดว่าผสมแล้วอาจจะมีการเปิดราคาถูกใจยังไงก็สอบถามได้นะคะที่
ครับ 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 ครับ
เอสดับเบิลยูเก้า
ใช่ครับ
พ
ครับ
ี่สวัยนะคะนี่ในส่วนนั้นแล้วก็ยังมีของพันธุกรรมของชาโลเล่เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวได้ยินข่าวว่ามีฝากไข่ด้วยใช่ไหมคะพี่
ครับ
ไปเราไปดูไอ้ตัวที่ฝากไข่กัน
ก็ได้ตัวหนึ่งครับติดตัวหนึ่งทำตัวหนึ่งติดตัวหนึ่ง
ติดตัวหนึ่ง
ครับ
<laughs> ทำตัวหนึ่ง
ทำตัวหนึ่งติดตัว
ทำตัวหนึ่งติดตัวหนึ่ง
ทำตัวเดียว ใช่ครับ
โอ้
ก็
ยคือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะพี่ถ้าตีเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าดวงดีอยู่ครับก็ถือว่า
ดวงดีมาก
ดวงครับ
ซื้อไข่มาได้เท่าไหร่คะพี่
สองหมื่นห้า
อ่าซื้อไข่มาสองหมื่นห้า
ครับ ครับ
ค่าหมอ
ค่าหมอประมาณสามพันห้าครับ
อ่าสามพันห้าสองหมื่นห้าสามห้าเป็นสองหมื่นเก้า
ครับ ครับ ครับ
อ่าเป็นสามหมื่นอ่ะเลขกลมๆสามหมื่น
ครับ ครับ
กับแม่วัวตัวนี้ที่ตอนนี้ท้องแล้วสถานะท้องแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าต่อไข่หนึ่งใบกับการผสมหนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวหนึ่งตัวได้ได้หนึ่งตัวก็คือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จโชคดีก็ถือว่าดวงด้วยแหละครับ
โชคดี <laughs> โชค อ่าดวงดีด้วยนะคะพี่เนาะเดี๋ยวจะก็เลยทำให้เขาท้องตอนนี้กี่เดือนแล้วคะพี่
ครับ ครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบห้าเดือนแล้วครับ
อืมแล้วแล้วไข่ที่ได้ถึงเนี่ยเป็น
ของ มันจะคลอดประมาณเดือนกลางเดือนตุลา
กลางเดือนตุลาก็อีกไม่นาน
ครับ ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบตุลาครับ
อืมแล้วแล้วแล้วผสมอะไรไว้เอ่ย
เป็นไข่ของ
เอ่อเป็น
เป็นไข่ของ
แม่สายโซเนอร์กับตินโต้ครับ
ค่ะ
ครับ
ตินโต้สามแปดศูนย์
สามสามทับ
สามแปดศูนย์เท่ากับอะไร
สามนี่อะไรนะ
<laughs>
สามทับหนึ่งแปดศูนย์หรือเปล่า
ลอตลอตโต้ตินโน่
อืม
สามแปดศูนย์ทับหนึ่งสามแปดศูนย์ทับหนึ่งหรืออะไรนั่นแหละ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้
เนาะมันเป็นวัว
ครับ
for อี ที
ใช่ครับ
อ่าวัว อี ที นะคะตัวนี้ท่านผู้ชมอันถามว่าเอ๊ะแม่พันธุ์ตัวนี้ทำยังไงก็คือซื้อไข่มาแล้วมาฝาก
ครับ ครับ
เป็นวัว อี ที นะคะของหมอพีใช่ไหมคะตัวนี้ที่หมอพีนำเข้า
ครับ ไม่ไม่อันนี้คือของพี่ประหลัดครับ
อ๋อ
ที่ทำสดอะครับแต่เป็นเป็นไข่เกรดเอครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับก็เลยเอามาใส่
อ๋อเอามาใส่รอบเดียวติด
ครับ ติด
โอ้แล้วก็เป็นคนเดียวที่ทำติด <laughs> ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าพี่ประหลัดสองตัวนะคะ
ครับ ก็มีของพี่ประหลัดด้วยสองตัวครับ ครับแล้วก็ของผม
อื
แล้วก็พี่โก้เพิ่งจะทำเมื่อวันก่อน
ม ค่ะ
ครับไม่รู้ว่าจะ
ก็ต้องรอผล
ใช่ครับครับ
อ่าต้องรอผลแต่นี้ว่าถือว่าประสบความสำเร็จก่อนเพื่อนเลยพอมาผสมปุ๊บก็ติดเลย
ครับ ใช่ครับ ติดเลยครับ
นะคะโอ้โห
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามอีกทีนึงนะคะในเฟซของพี่สมัยเนาะว่าผลงานเข้าออกมาในเดือนตุลานี้เองนะคะก็จะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ออกมาแล้วจะได้รู้ว่าผลงานที่ผสมไว้มันถูกใจแค่ไหนเนาะพี่เนาะแต่รอบหน้ารอบรอบหน้าเนี่ยพี่มีแนวโน้มที่จะใส่ผสมทำไข่อีกไหมคะทำอีทีอีกไหมคะ
ครับก็ลุ้นๆครับ <laughs> ก็ ก็เตรียมไว้อยู่ครับเตรียมครับเตรียมแม่เล่ไว้อยู่ครับก็หลายตัวอยู่ครับ
เตรียมไว้อยู่ อ๋อ เตรียมแม่ตัวรับไว้อยู่นะคะอ๋อมีอยู่นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งการลงทุนก็ถ้าดวงดีจริงๆก็แค่สามหมื่นบาทใช่ไหมพี่
ครับก็ประมาณ
<laughs> แต่ถ้าดวงไม่ดีก็สามหมื่นบาทก็หายไปก็คือต้องกล้าได้กล้าเสีย
<laughs> ก็ ใช่ใช่ครับก็ต้องก็ต้องเสี่ยงอย่างว่าแหละครับครับ
อืมต้องกล้ากล้าได้กล้าเสียกับตรงนี้เนาะเพราะว่า
ครับ ครับใช่ครับ
คือการทำตรงนี้ก็ใช่ว่า
ครับ
ก็ใช่ว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จทุกคน
มัน ใช่มันได้ไม่ใช่ว่าจะติดทุกตัวครับ
ค่ะ อ่าแต่ตัวนี้เราอะโชคดีหน่อย
ครับก็ต้องกล้าเสี่ยงครับแต่พอดีมันดวงด้วยครับก็เลยติด
อืมค่ะ
ครับ
อืมก็เลยติดเนาะ
ครับ
แล้วแกก็ทำตัวเดียวแล้วก็ติดตัวเดียวก็ถือว่าร้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
และอย่างนี้ยังมีการเตรียมแม่รับไปอีกกี่ตัวคะพี่ที่จะทำอีทีอีก
ประมาณสี่ตัวครับ
สี่ตัวค่ะท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าสี่ตัวนี้พี่ก็จะดวงดีไหม
ครับ
<laughs> ดวงดีแต่เราก็ต้องเราก็ต้องอันนี้นะเนาะพี่เนาะเราก็ต้องกล้าเสี่ยงอะเนาะพี่เนาะเพราะว่าเราอะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่ติดแต่ถ้าถ้าเราลุงจะเสี่ยงแล้วเราก็โอเคอะเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมนะคะมาชมบรรยากาศของ
ครับ อืม
SW เก้า นะคะซึ่ง
ด้วย
อย่างที่บอกก็คือเพิ่งได้ยินข่าวมาว่าปิดดีลไปที่สามตัวล้านค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเราก็เลยพาท่านผู้ชมนะคะมาดูนะคะมาดูวัวสามตัวล้านนี่มันเป็นยังไงนะคะก็เลยมา
อ๋อ ไงจะเอาไปธนาคาร จะเอาไปธนาคาร
นี่นะคะตอนนี้ก็คืออย่างนี้นะคะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะคะนี่ค่ะปิดดีลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นี่ถึงตรงไหนแล้ว
นี่นะคะนี่นะคะ
ยังมีคุยรู้เรื่องวางสาย
ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็ต้องรอก่อนนะคะรอผสมก่อนแล้วพี่สมัยก็จะเปิดอยู่ราคาอยู่เหมือนกัน
บอกที่เอาไปอ่ะได้ผสมไม่กี่เดือนหรอกน่าจะ
ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมนะคะติดตามช่อง
ให้มัน น่าจะ
Chatgen Channel นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามครูแหม่มนะคะเพื่อเป็นจะนำผลงานให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ผมหมอเขา
นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ
มันมาไม่ได้มันก็เลย ผมก็เลยรอ
ผมเคย